สวัสดีครับทุกคนฮะสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ สวนสาธารณะอบจนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขามีการจัดงานลอยกระทงอยู่นะฮะผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะครับนี่นะครับทุกคน คืออบจอบจเชียงใหม่นะฮะเขาได้มีการจัดเตรียมสถานที่นะสำหรับลอยกระทงนะทุกคน นะฮะนี่คือดูเต็นท์นะฮะเรียงรายไปหมดเลยนะสำหรับล็อกร้านค้าอะไรต่างๆนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะที่ ต้องการเข้ามาจองล็อกนะฮะ ต้องการเข้ามาขายของนะเขาก็มีการจัดเตรียมไว้นะฮะ แต่ก็คงมีการเปิดจองไปแล้วแหละนะฮะ โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน ดูนะครับ เนี่ย แบบ กว้างใหญ่คือปกติตรงนี้มันจะเป็นลานนะครับเหมือนประมาณแบบสัก สองสามสนามฟุตบอลได้แล้วมั้งพื้นที่นะครับ ตอนนี้เขาก็มีการจัดเตรียมอะไรต่างๆนะฮะ ดูนะครับ เต็นท์เนี่ยแบบยาวเหยียดเลยนะฮะ แบบกี่แถวอ่ะ อืมไม่รู้เวทีเขาจะตั้งตรงไหนเนาะ อ่าไม่รู้เวทีเขาจะตั้งตรงไหนตอนนี้ก็คือ ผม เข้ามาอัปเดตให้เห็นกันนะครับ เนี่ยเขากำลังจัดเตรียมเต็นท์อยู่นะฮะ อืมนะทุกคน เป็นงานที่แบบใหญ่ อลังการเลยนะครับ อ๋อเวทีอยู่ทางโน้นทุกคน เวทีจะอยู่ทางโน้นนะฮะ คงจะมีการประกวดอะไรเล็กๆน้อยๆแหละนะฮะตาม ดุลพินิจของ ตัวนี้เป็นหน่วยปฐมพยาบาลเนาะ ตามดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขาแหละนะฮะ ก็คงมีการแบบ ประชุมปรึกษาหารือกันเสร็จเรียบร้อยนะโอ้โหชิงช้าสวรรค์ ก็มีนะทุกคน นี่คือด้านการด้านเข้างาน ที่จอดรถตรงนี้นะฮะสะดวกสบายนะครับ มีที่จอดรถเยอะนะฮะที่ตรงนี้ นะฮะปกติ สถานที่ของอบจตรงนี้เขาก็มีการจัดอะไรต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น งานฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ งานฤดูหนาวที่ ที่เขามาจัดตรงนี้นะครับที่มีการ จัดตกแต่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคน ตกแต่งดอกไม้แล้วก็มีการประกวดสาวงามอะไรต่างๆนะฮะในงานฤดูหนาวนะฮะ อืมตรงนี้เขาก็ แบบมาจัดลอยกระทงตรงนี้นะฮะ ผมเพิ่งเคยเข้ามาดู ครั้งแรกนะครับตอนที่เขา อ่าจัดเตรียม นะฮะตอนที่เขาจัดเตรียมเนี่ย นะฮะ แต่เคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นนะมาเยี่ยมชม อ่า เหมือนจะเป็นตอน งานฤดูหนาว นะฮะแต่งานฤดูหนาวทุกคนผมจะบอกว่า แบบ เนาะไม่ใช่บูลลี่อะไรนะฮะก็คือ คน คนไทยอ่ะแบบไม่ไม่ค่อยมีอ่ะมีแต่ไทยใหญ่อ่ะทุกคน <laughs> อย่าว่ากันนะผมนี่คือความจริงนะผมเอาความจริงมาพูดปีนั้นนะผมมาน่ะ มีแต่ไทยใหญ่ นะครับแต่แต่พูดถึงเขา อ่าค่า ค่าประตูทางเข้ารู้สึกว่าจะสามสิบบาทนี่เรามั้งนะฮะ อืมค่าประตูทางเข้าก็สามสิบบาทนะมางานฤดูหนาวตอนนั้นนะนะครับ แต่ก็คือโอ้โหมีต่างชาติเพียบเลยนะฮะ มีต่างชาติเพียบเลย โอ้โหเต็นท์นี่แบบ เยอะเลยนะครับแสดงว่าแบบร้านค้าเนี่ยแบบมาเยอะมากๆเลยเนี่ย นะฮะร้านค้าเนี่ยต้องมาเยอะมากๆเลยเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เขากำลัง มานับดูเต็นท์มาจองเต็นท์อะไรต่างๆนะฮะที่รับผิดชอบเรื่อง เต็นท์พ่อค้าแม่ขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวพามาดูทางนี้ ทางนี้ก็คือ ปกติแล้วแบบ ตรงนี้นั่นไงเวที นะครับเวทีเขากำลังติดตั้งอยู่นะครับแต่เต็นท์เนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว ตัวนี้นะก็คือเป็น อ่าในส่วนของสำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน มีม้าหมุนมี ชิงช้าสวรรค์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ เวทีน่าน่าจะด้านนั้นนะครับเหมือนเหมือนทุกปีเลยนะครับ เวทีด้านนั้นนะฮะ จัดกิจกรรมการรำการฟ้อนอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าประกวดนางนพมาศอะไรก็ดีนะฮะ ด้านนั้น นี่ วิวดีนะฮะทุกคน ตรงนี้วิวดีเห็นแบบ วิวดอยด้วยนะครับ ถ้าถ่ายรูปมาก็คงจะสวยนะฮะใช้กล้องสวยๆถ่ายด้วยนะ อ่า เนี่ยนะก็คือ ลานสำหรับเด็กๆนะฮะเอาใจน้องๆหน่อย นะครับก็พ่อค้าแม่ขาย เนี่ย ชิงช้าสวรรค์มาโยกม้าหมุนรถหมุนอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะฮะ ปีนั้นนะที่ผมมาผมเห็นมีอะไรนะมีหนวดหนวดปลาหมึกอ่ะ เออหนวดปลาหมึกอ่ะที่เขาแบบ อ่า เป็นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาน่ะเออก็มีคนกรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาเพิ่งเพิ่งมาชมคลิปนะฮะทุกคนตรงนี้ ผมมาอัปเดตสถานที่จัดงานลอยกระทงของอบจเชียงใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะไปง่ายมาง่ายนะครับหลังศูนย์ราชการนะฮะและอีกก็อีกด้านหนึ่ง จะติดถนนเส้นคันคลองเลยนะครับคันคลอง นะฮะที่แถวศูนย์ราชการที่มาจาก ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะที่จะตรงไปแม่ริมนะมันก็จะผ่านแบบ สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะฮะไปถึง กองพันสัตว์ต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อตรงนี้ก็มีลานไฟด้วยทุกคนเอ้ยซุ้มไฟด้วยทุกคน ร้านค้าอีกส่วนหนึ่งก็คือจะอยู่ทางนี้ด้วยนะครับ ร้านค้าอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ทางนี้ด้วย อืม นี่นะ ซุ้มไฟอะไรก็อยู่ทางนี้ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับทุกคน เป็นด้านหน้าทางเข้างาน นะครับ เดี๋ยวอพอเดินดูตรงตรงนี้เสร็จนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดู ข้างในนะครับข้างในในตรงนี้ก็คือในสวนสาธารณะที่แบบ สามารถลอยกระทงได้อะนะครับที่เป็นบึงน้ำนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จก่อน นะครับ โอ้โห แบบลานกว้างลานกว้างอ่ะคือคิดว่าแบบมันต้องเต็ม หมดแน่เลยอ่ะทุกคนดู เต็นท์เต็นท์อะไรต่างๆไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย สมศักดิ์ศรีของเชียงใหม่มากเลยนะฮะ ไปง่ายมาง่ายนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะทุกคนนะ สามารถมา แวะมาได้เลยนะครับ อืม นี่นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับทุกคน นี่นะฮะทุกคนตอนนี้ก็คือเป็น ถนนนะครับ ที่ ด้านนี้จะเป็นด้าน สวนสาธารณะนะที่จะเปิดให้แบบ เข้าไปลอยกระทงนะครับ เนี่ยนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด้านนี้คือจะเป็นด้านจัดงานนะครับส่วนด้านลอยกระทงอ่ะก็คือจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะฮะทุกคน ด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือจะเป็นบึงเข้าไปเลยนะฮะทุกคนดู ร่มรื่นนะครับมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะฮะ ว่าปกติวันธรรมดาเนี่ยก็คือมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรอยู่เนี่ยนะฮะ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรเป็น ปกติอยู่แล้วนะครับ อืม ในส่วนหนึ่งก็มีการ ปรับปรุงปรับพื้นที่อะไรให้สงสัยจะเอาดอกไม้ฤดูหนาวมาลงแหละทุกคน เพราะว่าต่อไปอ่ะเดี๋ยวก็คงจะเป็นแบบ งานฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องมีการ จัดเตรียมดอกไม้ อ่า ตรงนี้มีพระพิฆเนศด้วยทุกคน นะฮะพระพิฆเนศ ต้นไม้เยอะนะครับ ด้านนี้จะเป็นบึงน้ำนะครับ บึงทั้งหมดเนี่ย จะมีอยู่ประมาณสามบึง นะครับ จะมีอยู่ประมาณสามบึง บึงน้ำนะฮะ ที่จริงผมเคยเข้ามาถ่ายแล้วแหละครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันจะยังไม่ใช่แบบ เทศกาลลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เคยเข้ามาถ่ายแล้ว ทุกตรงนี้เป็นสวนเมินเอ้ยสวน เฟิร์นสวนมอสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ทุกคนดู เขากำลังแบบ ปรับปรุงอยู่นะครับ ให้เข้ากับงานฤดูหนาวหรือเปล่า ลอยกระทงเนาะ ช่วงนี้มันลอยกระทงแล้วก็งาน ประจำปีฤดูหนาวงานบุปชาติ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็คงจะปรับแต่งแหละ คงจะปรับปรุงอ่ะนะฮะ นี่นะฮะ บึงที่เขาจะใช้ลอยกระทงทุกคน แต่ไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะให้ปล่อยตรงไหนนะ เขาจะสามารถลอยกระทงได้ตรงไหนบ้างนะไม่แน่ใจ ก็สงสัยเขาต้องทำเป็นจุดเป็นจุดไว้แหละนะฮะ ก็ต้องทำเป็นจุดเป็นจุดไว้ เพราะว่ามันมีรั้วกั้นอ่ะบางจุดมันก็แบบ น่าจะเป็นน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น่าจะมี นี่นะฮะ อืม มีการ ปรับปรุงอะไรต่างๆทุกคน ผมผมวันตอนนั้นนี่ผมมาเขายังไม่ทำตัวเนี้ย เขายังไม่ทำอะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นยังเป็นหญ้านะครับ ตอนนั้นยังเป็นหญ้าอยู่ แต่โดยความคิดส่วนตัวนะ ผมคิดว่าถ้าเขา ถ้าไม่อยากให้หญ้าตายเนี่ย เขาต้องแบบ ไม่ให้คน เดินลงไปสนามหญ้า เดินลงไปสนามหญ้า เพราะว่าผมเห็นบางจุดเนี่ย แบบ เอ่อ เขาจะ คนลงไปเหยียบหญ้าทุกคน จนแบบ มันเป็นแถวเป็นแนวเป็นทางเดินไปหมดเลยอะถ้า หญ้าเริ่มตายแล้วอะเพราะว่าคนมันเดินผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะฮะหญ้ามันก็เริ่มตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาแบบ ทำเป็นบริเวณว่าเออตรงส่วนนี้คน ลงไปเดินสนามได้หรือว่า ตรงจุดนี้ลงไปเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มีหลายๆจุดหลายๆ ที่นะครับที่เขายังปรับปรุงกันอยู่นะฮะเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ กำลังจะลงดอกไม้เลยนะฮะ ต้อนรับเทศกาลฤดูหนาวนะฮะ เนี่ยผมว่าต้นไทรต้นเนี้ยที่เขาติดไฟอ่ะทุกคน แบบเป็นต้นไทรที่ใหญ่มากนะครับเป็นต้นไทรที่ใหญ่มาก นะฮะ ตอนกลางคืน น่าจะเปิดไฟแบบ สวยอะสว่างสวยสวยเลย เป็นต้นไฟที่แบบ ใหญ่แล้วก็เหมือนจะมีศาลพระภูมิอยู่ข้างล่างด้วยนะฮะทุกคน อืมนะฮะ นี่คือห้องน้ำนะครับด้านนั้นจะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวผมจะพาเดินอ้อมไปตรงที่แบบเป็นเนินที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็คืออยู่ในอีกมุมหนึ่งนะครับมุมในโซน หลังคาเฟ่นะครับก็คือจะมีจุด แบบน้องแพะน้องแกะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยนะฮะบึงน้ำ ผมคงเดินทั่วไม่ถึงอะ <laughs> ทุกคน เนี่ยบึงที่หนึ่งบึงที่สองบึงที่สามนะครับมีประมาณสามบึงสี่บึงอะนะครับ แล้วก็จะมีช้างโอ้โหช้างนี่แบบตัวสูงมากๆเลยนะฮะ น่าจะประมาณแบบเท่าตึกสองชั้นนะทุกคน เนี่ยนะฮะ มีน้ำพุงน้ำพุนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูตรง ลานตรงนั้นนะฮะ อืมนะฮะ เนี่ยตอนนี้คือผมอยู่บึงด้านหลังแล้วนะ ตรงนั้นมีบึงหนึ่งบึงนี้ทั้งหมดมีมีประมาณมีสามบึงอ่ะทุกคน มีสามบึงอ่ะ ด้านนั้นจะเป็นศูนย์ราชการนะครับ อ่า อืม น้องๆเขาก็แบบมาถ่ายลุงถ่ายรูปอะไรกันนะฮะ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบ คน มาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะนะฮะ เพราะว่ามันสวยนะ อ่า เนินลานหญ้าตรงนั้นนะฮะ มาถ่ายแล้วก็มันจะมองเห็นแบบ วิวดอยนะฮะ แล้วไม่เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น slope เป็นลานนะฮะ อบจ.เชียงใหม่เขาก็มาปรับพื้นที่นะ แต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นที่ เหมือนเป็น อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่รกร้างอ่ะ เป็นป่านะฮะ เป็นฝายน้ำล้นนะแต่ก่อนอ่ะ คนพวกเขาชอบมาตกปลากันนะฮะ ทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปตรงโน้น นะครับ เดินพาเข้าไปดู นี่นะฮะ ตอนเย็นนะครับผมก็เห็นแบบมีคนเขา มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหรือว่ามาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ มาวิ่งมา กับครอบครัว มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ มาเหมือน มานั่งชิวๆอ่ะ มาถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าตอนนี้มัน เอ่อ คนเข้ามาเยอะนะฮะ คนเข้ามาเยอะ น่าจะสร้างได้ไม่ถึงปีอ่ะ ผมคิดว่านะ น่าจะช่วงต้นต้นปีอ่ะ นะครับ ก็คือเปลือกปีอะเนาะนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ยเหนื่อย นี่มองจากมุมสูงลงไปนะ นี่คือถนนที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับ และนี่ก็บึงน้ำ เมื่อกี้เราเดินมาทางโน้น นะฮะ นี่คือบึงน้ำเลย เห็นวิวดอย ไม่รู้เขาจะ จุดที่เขาจะให้ปล่อยลอยกระทงอ่ะตรงไหน อ๋อ มองเห็นน่าจะตรงนั้นอ่ะ เป็นท่าน้ำอ่ะนะฮะ น่าจะตรงนั้น โอ้ หายเหนื่อยเลยทุกคน งานดู นั่นก็ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น โรงแรมในเครือของทหารนะครับ เป็นสวัสดิการของทหาร นะฮะ นี่นะครับ ด้านนั้นก็คือเป็นลอยกระทงนี่คือถ้าเรามองลงไปก็จะคือจะเป็น แบบนี้นะบรรยากาศ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็น อ่าเหมือนฝายน้ำล้นนะนะครับ เดี๋ยวก็คือจะมาบรรจบเราแหละเมื่อกี้ผมไป เดินตรงนี้มานะมันมันก็จะเหมือนเป็นวงกลมอ่ะทุกคน เป็นวงกลมอ่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่ปล่อยน้ำแล้วนะครับตรงนี้เป็นสะพานข้ามฝายน้ำล้นนะ ไม่ปล่อยน้ำแล้วนะ สงสัยจะกักน้ำไว้ให้คนลอยกระทงอ่ะทุกคน กักน้ำให้คนลอยกระทงอ่ะ นะฮะ นี่นะครับมาบรรจบแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็พามาดูสถานที่เขาเตรียมงานลอยกระทงนะ ของอบจจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาก็มีการลงต้นไม้มีการเตรียมสถานที่ร้านคงร้านค้าอะไรต่างๆนะฮะทุกคน เออเรียกได้ว่าแบบ ต้องเร่งมือด้วยแหละนะฮะ ว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ